โว้ว โว้ว เหมือนฉันฝันไปเลย โอ้ เราจะไม่ไปทางนั้นอีก ที่กระแสไฟฟ้า ซี พี หนึ่งหกสอง โอ้ โอ้ ไม่ควรไปอย่างยิ่ง โอ้ ประตูแต่ไม่มีที่ใส่คีย์การ์ดนะ เอ้า โอ้ ทำไมที่นี่ไม่มีคีย์การ์ดเลยกันเนี่ย